สวัสดีครับผมพญรุ่นครับอีสานบางน้อยครับพี่น้อง มื้อนี้ให้สร้างคนมายก เทียดเถียงหน้าครับพ่อดีอยู่ดีเศร้า นี่นะครับก็มีเพิ่นเฮ็ดเป็นแบบคล้ายๆกับทรงไทยนะครับ ก็เลยว่า เพิ่นประกอบ ข้ามองแล้วก็สิยังสิยกใส่แท่นเสาปูนนี่แหละครับ นายสร้างกำลังเก็บวงกลมลงกล่องอยู่นี่
กำลังวาดรูปนี้เลย
วาดรูปบอนสิตั้งโบกปูนครับ โบกปูนที่แรกเอาชุดนี้มาไงครับ ก็เลยเอาสร้างมันว่าเอารุ่นนี้พอดี นี่แหละครับ ก็บ่เฮ็ดใหญ่ไปไหนดอกก็พอดีเศร้าห่มเศร้าเงา พอได้หาที่ฝนตกฝนลงหาที่พี่น้องมายามแฟนคลับมายามก็พอดีมีบอน อยู่บนเศร้า สุเนี่ยแล้วนายสร้าง ที่จวดเนี่ยเป็นประเภทนี้แหละ เบิ่งกันไปเรื่อยๆครับยาวๆกันว่าสิออกมาเป็นหลังคาสีใดทรงใด จังเบิ่งกันอีกทีนึงครับ เอาพี่น้องกินข้าวบัดนี้ได้เวลาแล้วกินข้าวเที่ยงก็พร้อมสร้าง
โอ้ย
บ้านทรงไทย
กินน้ำเนี่ย
แซ่บๆน้ำกัน มีหลายแนวอยู่มื้อนี้โอ้แมงวันก็มีดีตัวนี้
มันว่าจะมี
ธรรมดาละคนก็อยากแมงวันก็อยากคือกันละ กินไปรวด
นุ่งกันหนาไม่ว่าเขาคนก็ได้
ผักกาดแช่ ง่ายๆบ้านๆเฮานี่ล่ะ
กินมันก็นะกินแบบ แต่มันทาง
ทำโอโอมึงน่ะว่าติ ซอยจุกินกับตำหุ่ง
นี่เอาลงกัน
บวงมาให้รุ่นนี้เลย
เดียวก็ได้
มันก็เก้า จับบ่จับบ่
แซ่บ
ส่วนนั้นไหนมันนั่น พระเจ้า
เนี่ย
เนี่ย ซอยกินกับตำหุ่งเลย
ไม่ไกล อื่นมีแขนหมดครับ
นอนเลย
มันเป็นแขนหมดเพราะว่า
โทรศัพท์
จังหวัดก็ดีดี
เขาก็บ่ได้ มือบ่ได้อยู่เศร้าเกียรติเลยพี่น้องเอ้ย
เลยแต่แมงวัน
หลายจะไม่วัน
ลงเทตำหูนี่สดกินรส
แท่งไปไหลเด้อ
มือใดมืออื่น
เข้าไปครับ จะง่วงก็ลืม ลืมข้าวไปเลย
ลมหนาวมากกระทบแตกเลยโอ้
เที่ยวหนาวเที่ยวร้อนอยู่เนาะบ้านเฮา
ก็บอกไปพอจะเลยครับ
ยากเลย
อยากเป็นนี่ไปหอดสงกรานต์
เนาะ
ว่าอย่างมันห่อน
หนาว
ว่ามันเห็นงานใกล้กว่าห่อนได้อย่างนี้เดียว
ไม่ยังมือแรง มันจะตก
ก็
นี่เลย
บ่ มันไกลขนาด มันก็ว่าอยู่คู่หมดอยู่หม่องใดถึงนี่
มันบอก
ไปน้ำไหลห้าง ผู้ห่วย ก็ไปหาสาต่อ ต้นใหญ่อยู่ข้าง
มันไปตัดงานนั้นของกูเลยมันยังกังแกนตอก
ตัวแตงตัวเรา
ก็ลำบาก
ไป
แต่ว่าข่อยว่าบ่เป็นตะหนักดอกนี้แดงมันต้นใหญ่นะ
เอาไปเลยกินดิบอะไร
บ่หาเสียไป
หืม
ไปซื้อเอา
ไม่ก็วางกันแปรรูป
เรียน เรียนไม่ไว้ซะเนี่ย
นี่คือกัน
เนี่ย
คืออยู่เรื่องไม่ไป
ต้องมาดิ ไปเขาหมดมันอะไรเขาต้องดิ
ใส่หัวเตี้ย
กินมันไปได้แสบต้อง
เอานี่มันอ้อมมือ กูมึง
ผมก็ โอ้
มันนี่เดี๋ยว
ผมจะ
ผมใจเบ้าเลี้ยงส่วนเนี้ย
เที่ยวให้บักไล่นึง
ไปชิ้นดำพอดี
มันคือขมตันสั้นขมจังได๋คุณเนาะ
ผมนั่นเขาต้มไปเบิ่งเขาขาดเขาต้ม อ้วอ้วอ้วความขา
ผมบ่นัว
เขาต้มเหมือน ว่าถ้าได้โจรต้มต้ม พระกระเดา
ตามชื่อของเสี่ยวมึงเนี่ยของเสี่ยว ตอนมือเงินมาขายหรอวะ
มาขายอยู่ด้วยเหรอ
ผู้ใด
เสี่ยง
บอกกันไม่ได้ว่าของทำเสี่ยว มันจะบอกเลยกันคือ
คุณมาของผมนี่ต้องถ้วยนี่ หูเพีย สุดเท่านั้นเลย
มึงไปซื้ออยู่ฝากหวยก็ได้
เอาเลยครับ
ฝากไปคนเป็น เหมาเลย
เด้อพี่น้องเอ้ยบ่ต้องกินข้าวเที่ยง นั่งเพิ่นเดี๋ยวเบิ่งเฮาอยู่ เพิ่นเดี๋ยวเบิ่งเฮาแม่นๆอยู่
เห็นบ่
มามามากินกัน แซ่บๆตำหุ่ง บ่มีผักบ่หลายเอากินกลับเลยเฮา มาคมๆกับมัน
บางตัวตัดไปแล้วจี
จ้างผมได้ไปที่มัน
ไม่น้อยไหม
เด้
มา
แง้งไม่เห็นงูเลี้ยวไปคือเป็นแฟนแฟน ตั้ง ไม่น้อยไหม มันจังได๋วะเบิ่งว่า เขาไปวันนะ
บ่ให้จักหน่วยมันก็นั่นพริกนะ
มันเป็นเด็ดจ้ะ ตัวเดียวเลยแดง ไม่ต้องไปคุยมัน สายตรงเลย กับตำหุ่ง ตำใส่กันก็แซ่บเด้อ
ตำใจกู
แม่น
ของถือกันเนาะ กินกับ ตำหู
เอ้ยมาเขา
อิ่มจ้ะ
อยู่ เคยกินมาก่อน
คือมันจะแซ่บอยู่ติ
ยำแต่ไก่จออะไร
เป็นทราบว่าดีติ เจ้าเสียวหลังคาสีได้ดีของตัว
มื้อคืน ใครจอดไฟว่าใหม่ข่อย
เป็นหยัง
ไปจูดอันหูไฟหน่วยเตาหน่วยอัน ฟังทางแม่ยายแดง เดี๋ยวนี้ข่อยเอากะละมังไปบังลมให้ลมเข้าเป่าหอน หูไฟบัดนี้มันนั่นติดไหล จูดแล้วกะละมังฮ้อนยุบลงไปหั่น
อืม
ไหม้ลามมาเนี่ยข้าง
ยาเด้อมึง
หมองโอ่งน้ำไหม ห้องข่อยปลูกแตง อยู่ซื่อเงาไหมอ่ะ บักดิมกับบักตีมาพอดี
เดี๋ยวมึงนอนเจ้
ให้มันมาสากก็ดีมันเครื่องย่งมันอวย
ย่างสดเนี่ย
ไม่จังนะ
มันจะไปเหมือนตัวแถวนั้น
หมายความว่า เยี่ยงอยู่ ติดงัวไหม
โอ้ว่ามันแนวเหรียญตัวนี้วะ ทุกเทียไปเอาสังกะสี มักง่ายเอากระมังเด้อ
ห่อนกระมังยุบลง
มันคือการมั่งมาหอน
มันจะเอาอีหลีตัวนี้ติ ยิ้มมาติดสร้างเลย
เดี๋ยวมา
กินหมด
ต้นนี้แสง
กินแล้วนะ วันนี้เขาขึ้นไปทางโน้นคือเวิร์นเขามันเขา
ช่วงคนอยาก
โอ้เป็นคนอยาก
มันจะไหน
หมูก็กัน หมูก็กันหน่อยๆนี่
นั่นจะมีกบตัน
นี่ต้นนี้ต้น
ปลูกเรื่องมันก็
แล้วมาอยู่
ผมผดว่าของกันเลยครับต้อง
ผมแห้งเนาะพี่เนาะ
มาแยกมัน
เป็นว่า ยิ้มดิ
กินมันอ้อมไก่ไหม
เอาพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แหละครับ
ยิ้มแล้ว
ยิ้มแล้ว
ยิ้มน้ำกันนะ
สวัสดีครับ